ครับท่านผู้ชมกับผมติ๊กฮีโร่ก็กลับมารับใช้แฟนๆอีกเช่นเคย อี พี นี้เป็น อี พี พิเศษสำหรับหวยลาวโดยเฉพาะนะครับ ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะฮะ ว่าถึงตัวเลขในงวดนี้เลย ก็ เลขเด่นตามปรากฏในภาพนะศูนย์ หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า ตัวเจาะตัวเน้นนะสามศูนย์แปด สามหนึ่งแปด สี่หนึ่งแปด ชุดรองนะสามศูนย์เก้า สี่ศูนย์แปด ห้าหนึ่งแปด นะครับ ชุดเน้นสองตัวนะศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า นะครับ ตัวเน้นตัวเจาะนะศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า ตัวรองหนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด และหนึ่งเก้า นะครับ ต่อไปก็เป็นสองตัว หน้าฮะวันจันทร์ ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตัวเด่นผลปรากฏ ออกมาแล้วตามภาพนะฮะ สองสี่ห้าแปดหนึ่ง นะจับชุดนะสองสี่ สองห้า สองแปด สองเก้า สี่หนึ่ง สี่หก สามห้า และหนึ่งห้า ตัวเน้นตัวเจาะนะสองสี่ สองห้า สี่หนึ่ง และสี่หก ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วย โดยเฉพาะกดติดตามนะฮะ เพื่อจะได้ไม่พลาดโอกาสในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ อี พี นี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับผม